ท่านในสนามใจดีรวมถึงคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงหรือว่าพี่บอยนะครับท่านรองในสนามแล้วก็เรียนแจ้งโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับของ Toyota K Motor รับประกันเครื่องยนต์ แปด ปีรับประกันตัวถังปลอดผุอีก สิบ ปีด้วยกัน ยี่สิบเอ็ด โชว์รูม สิบเก้า ศูนย์บริการนะครับใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญครับโทรไปก่อนได้เลยนะครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จาก Toyota K Motor ครับ
เอามาดูกันต่อนะครับบนเวทียกสามฝ่ายแดงขุนศึกน้ำเงินสิงห์เพชรวันนี้ท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ท่านนี้เป็นผู้ให้ตลอดนะครับในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนึกถึงโตโยต้าเคมอเตอร์
เอาละครับขุนศึกพยายามจะเร่งเบียดปล้ำในนะครับอาศัยรูปร่างแต่ดูวงในเนี่ยดูว่าทางด้านของสิงห์เพชรนี่คอยไล่แขนกดแขนเอาไว้นะครับรูปร่างเสียเปรียบก็จริงแต่ได้ความเก๋ามาช่วยนะครับดูครับทำให้ทางด้านของขุนศึกพยายามจะเบียดปล้ำในแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเอาละครับมีแข้งซ้ายหน้านี่คอยสกัดเอาไว้สวยๆด้วยนะครับทางด้านของสิงห์เพชร
เอาเตะยัดไปทีหนึ่งส่งดีส่งดีเอาขุนศึกขยบแทงมา กรรมการวิสุทธ์บอกเฮ้ยบนบนหน่อยบนบนหน่อยเอา ต่อยไปเลยสิงห์เพชร
<laughs> นี่ครับมาโอ้ยวันนี้มาต่อยมาก็ต่อยคืนครับโอ้โหนี่ <laughs> มาชักจะโมโหโมโหปุ๊บอย่างนี้ครับมาต้องออกอาวุธใส่กันหนักแรงแบบนี้เสียบ <laughs> ล้มลงไปก่อนครับขุนศึก
นี่แหละครับหลักเหลี่ยมเชิงนี่ถือว่าจัดจ้านจริงๆนะครับรูปร่างเสียเปรียบแต่ว่าวันนี้มีหมัดมาสลับมาช่วยโหนได้แล้วครับปล้ำได้ตีได้ไม่ได้ครับทางด้านของขุนศึกรูปร่างได้เปรียบก็จริงนะครับดูการไล่แขนของสิงห์เพชรนี่ไม่ธรรมดาครับ
เอา
เอาละครับอย่างนี้ถือว่าเกมนี่สนุกแน่นะครับหนังชีวิตแน่นอนครับคู่นี้
ในเรื่องประกบคู่มวยต้องนึกถึงเลยหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชณัฐเดชและก็ทีมงานเพชรดีๆนี่โอ้ยออกมาแต่ละ ศึกแต่ละศึกแต่ละงวดแต่ละงวดแต่ละวันแต่ละโอ้โหพลิกไปพลิกมาแล้วมวยดังๆนี่อยากดูคู่ไหนบอกมา
นี่ครับ <laughs> ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ True for You ก็จะถ่ายทอดสดกีฬา muaythai ครับให้แฟนๆได้รับชมกันสองวันติดเลยนะครับ พฤหัสบดีกับศึกเพชรยินดีวันศุกร์รายการมวยมันวันศุกร์ครับแหมจัดมวยใหญ่มวยดีแน่นขนาดทั้งรายการทั้งสองวันนะครับติดตามกันได้หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติเป็นต้นไปครับ
เอาละครับยกนี้ดูว่าทางด้านของสิงห์เพชรนะครับเริ่มที่จะออกอาวุธมากขึ้นแล้วก็ไม่ถอยแล้วด้วยเดินขยับเข้าหาเลยตัวเล็กใจใหญ่นะครับโอ้โดนศอกดักของขุนศึกไม่สนเอาคืนเหมือนกันนี่แหละครับเบียดเข้าไปออกแข้งขุนศึกเองต้องพยายามโต้ตลอดครับเอาละครับ
ฉีดนะครับเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ยิ่ง มวยของเพชรดีด้วยแล้วนี่แฟนโอ้ยโดนหนึ่งสองไปแล้วสองไปด้วยนะครับน็อกได้หรือเปล่าน็อกได้หรือเปล่าใส่เลยขุนศึก
โอ้โหโอ้โหนี่ครับ มาไฟแดงจากสุรินทร์น้ำเงินชุมพรโอ้เอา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 คืนเหมือนกันครับเอาคืนเหมือนกันสิงห์เพชร โอ้โหนี่ครับมาเดือดแล้วครับพี่อาลี
เอาละครับไม่สนใจนะครับตอนนี้เดินบวกหมัดด้วยแล้วนะครับเอาละครับดูทางด้านของขุนศึกพยายามจะล็อกในปล้ำในตีเข่า สิงห์เพชรเองพยายามไล่แขนแล้วก็แทงโต้นะครับแต่ว่ารูปร่างเสียเปรียบครับเอาละแต่ประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าทางด้านของสิงห์เพชรเองนี่ก็มีหมัดมีศอกคอยบวกอยู่ตลอดเหมือนกัน
เอาลุยลุยมาลุยมาขุนศึก สิงห์เพชรตั้งตั้งโต้ศอกมานายนายบีบบีบบีบพื้นที่เอาโหยนี่มวยเล็กดูดีดูดีกรรมการวิสุทธ์เอาจ้องดูเอาล็อกไปปล้ำมากรรมการไม่แยกเอาต้องแยกต้องแยกแยกก่อน
นี่ครับมาวันนี้ ยกสี่มาเริ่มเห็นหน้าเห็นหลังแล้วครับโอ้โห เอ้ามา ในในในของแดงนี่ครับนอกของน้ำเงินอ้าววงในวงในล็อกไว้โอ้โหแต่ว่าสิงห์เพชรน้ำเงินครับมาสู้ในเหมือนกันครับพี่ฮลี
เอาละครับเรียกว่าเริ่มจะดันหน้าออกแข้งได้สวยๆนะครับทางด้านของสิงห์เพชรเสียงเชียร์นี่ก็หึมเวทีทันทีในขณะที่ขุนศึกนะถ้าออกไปชกตั้งรับเนี่ยดูว่าโอ้มีสิทธิ์โดนแข้งได้นะครับนี่นะครับวงในไล่แขนแล้วก็แทงสวยด้วยนะครับทางด้านของสิงห์เพชร
ล็อกไว้ล็อกไว้กรรมการพิสูจน์แยกก่อนสิงห์เพชรน้ำเงินเฮฮาเฮฮาเฮฮาเอาทีมงานบอกว่าบุกบุกบุกสิงห์เพชรเอาเสียบมาขุนศึก ปังมามาเอาศอกไป เอาโอ้โหสิงห์เพชรมามีลูกเฮลูกฮาลูกเฮลูกฮามันต้องอย่างนี้นะครับในนามของเพชรยินดีต้องมันอย่างนี้
โอ้โหนี่ครับมาสถานการณ์คู่ขี้สูสีเหลือเกิน ว่าอยู่ในช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายของยกที่สี่มาตอนนี้โอ้ยขุนศึกเดินเสียบมาแต่ว่าในโอ้โหสิงห์เพชรแกก็โต้ทุกเม็ดเช่นกันครับ
ดูว่าจะไล่แขนแล้วก็ทำได้ดีนะครับทางด้านของสิงห์เพชรทางด้านของขุนศึกนั้นพยายามจะอาศัยความใหญ่ปล้ำในโอ้โหแต่ว่าถึงตอนนี้นี่เกมการชกนี่ถือว่าคู่ขี้กันเหลือเกินเบียดกันถึงชิงดำแน่ครับคู่นี้
เอามี มีเหลี่ยมโอ้โหแทงสวยสิงห์เพชรสิงห์เพชรเสียบมาเสียบมา มวยมันสนั่นต้องอย่างนี้เพชรดีๆต้องอย่างนี้เอา เอาโอ้อย่าหยุดอย่าหยุดขุนศึกอย่าหยุด
โอ้โหสถานการณ์พลิกไปพลิกมาตลอดเลยครับเอ้ามาไฟแดงมวยเข่าแข็งใจเสียบหน่อยโอ้โหตอนนี้ตัวเล็กตีตัวใหญ่ครับพี่อาลีโอ้โหหมดยกหมดยกพักครู่เดียวครับ
ขุนศึกพยายามเบียดต่อยมาเป็นการใหญ่โอ้โหแต่ว่าดูดูสิงห์เพชรครับนิ่งเหลือเกินตัวเล็กนะครับคอยดันคอยโต้ดูวงในตีได้ไม่ได้นี่แหละครับแทงแล้วก็คาเอาไว้ครับทางด้านของสิงห์เพชร
มาลุ้นนะครับ มา ยกนี้ตั้งรับเลยสิงห์เพชรรู้สึกขย้ำมา โมโหแล้ว ให้ให้โมโหหรือไง มาอย่าหยุดนะสิงห์เพชรอย่าหยุดนะบุญล้อมหาชัยมาลุ้นอยู่ที่มุมเลยนะครับสิงห์เพชรโอ้นี่แหละนะครับเพชรดีมวยมันสนั่นสนั่นเมืองให้ท่านได้ชมมวยสนุกมวยมันๆอย่างนี้ตลอด
ตอนนี้ไม่สนแล้วนะครับทางด้านของขุนศึกมีอะไรนี่งัดออกมาให้หมดแล้วก็เร่งอย่างเต็มที่นะครับโอ้แต่มาโดนลูกเก๋าลูกกัน
ก็
ของทางด้านสิงห์เพชรนี่ถือว่ามีประโยชน์นะครับงัดออกมาใช้นี่เป็นประโยชน์เลยในไฟนี้แต่ว่าดูครับเกมการชกยังเหลืออีกสองนาทีนะครับให้ทางด้านของขุนศึกนี่ได้ลุ้นครับ
อ้าว แม่ครับ นี่เลยครับต้องขอบคุณนะครับดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ ซี พี ด้วยเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนแล้วก็นึกถึงโตโยต้าต้องนึกถึงเคมอเตอร์นะครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากเคมอเตอร์ครับ
นี่ครับมาในช่วงมาครึ่งยกสุดท้าย มาครึ่งยกสุดท้ายขยับต้องเปิดเกมเร็วอีกนิดนึงครับขุนศึกโอ้โหนี่ครับมาแฟนๆรอเชียร์อยู่สถานการณ์มายังยังยังมีโอกาสด้วยกันทั้งคู่ครับขุนศึก
โอ้โหดูออกแข้งโอ้พอยกสี่นี่ถือว่าผลงานใช้ได้เลยนะครับสิงห์เพชร ยกนี้ออกมานี่โอ้โหพรเลยอ่ะ มีตีหน้าคอยรบกวนมีถีบสกัด ต่อยเหมือนมวยที่เรียกว่าคาตูแผงว่างั้นเถอะอ้าวขุนศึกต้องไล่อีกไล่เข้าไปต่อยยังไม่ถึง
นิ่งจริงๆนะครับทางด้านของสิงห์เพชร ขุนศึกเองพยายามจะเดินไล่จ้วงแล้วตอนนี้แต่ว่าสิงห์เพชรไม่ยอมเป็นเป้านิ่งเนี่ยแหละครับวนไปเรื่อยพิ้วไปเรื่อยเล็กก็จริงนะครับนี่ครับเล็กพริกขี้หนูครับจัดจ้านครับโอ้โหฝีมือเรียกว่าลูกเตะลูกแทงลูกกันลูกคานี่ทำได้ดีหมดนะทางด้านของสิงห์เพชร ขุนศึกเองก็ไม่ยอมนะครับยังเหลืออีกครึ่งนาทีนะครับตอนนี้พยายามไล่จ้วงหมัดเป็นการใหญ่แล้วครับ
ต้องใช้คาถาแล้วนะครับต้องใช้คาถาแล้วหลวงพ่อหลวงพี่ แม่แต่ว่ามวยบางทีบางครั้งมวยเข่านะครับพอมาไล่ต่อยหมัดก็ดูมันจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ เอาไล่เข้าไปแต่ว่ายังยังไล่ไม่ชนกระดานว่างั้นเถอะมีหมัดหน้ารบกวนไว้อีกนะครับสิงห์เพชรครับ
นี่ครับโอ้โหถือว่า วันนี้ครับสถานการณ์พลิกไปพลิกมาอีกหนึ่งคู่ครับโอ้ศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับ
เรียกว่าพลิกสนั่นเมืองดีกว่านะครับโอ้โหเรียกว่าวันนี้พลิกล็อกหลายคู่แล้วครับ นี่แหละครับเดี๋ยวเรามาดูการรวบรวมใบคะแนนแล้วก็ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการของกรรมการครับ
นี่เลยครับในเรื่อง คู่มวยแล้วจะเป็นชุดไหนชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่โอ้ต้องยกให้เลยนะครับในอดีตที่ผ่านมาทั้ง โปรโมเตอร์นะครับเสนาคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์นะครับแล้วก็มาชุดนี้นี่หนุ่มโบ๊ทนะครับณัฐเดช วชิระรัตนวงศ์นี่โอ้ออกคู่มวยมาแล้วนี่
ครับไม่มีปัญหานะครับชูมือให้ทางด้านของสิงห์เพชร เดชสิงห์ใต้นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างพลิกล็อกสุดสวยครับไฟนี้